โอเคฮะ นี่ก็เป็นหน้าจอตอนจับคู่ matchmaking ได้ก็จะรับถอยหลัง
กูไม่เชื่อมึงหรอก
สิบเจ็ด วินาทีนะฮะ พร้อมกับการที่เรา
อาจจะเล่นในเกมแฟดก็ได้แล้วมึงก็มาโพสต์คลิป
สาม สี่ ห้า หก ที่เกมนี้จะเป็นแบบ หก วี หก นะฮะ แมตช์ค่อนข้างเล็ก เอ้ย เล็ก ไม่มีรอเรือ ก็น่าสนใจกด เอาดิฮะ เกมเริ่มแล้วนะฮะ เอาอะไรดีวะ แทงดีกว่า นี่ก็ Titanfall นะ
นะ
ไอ้เย่ You fail frame rate ค่อนข้างกระตุกนะฮะ อยู่ที่ ยี่สิบ ต้นๆเท่านั้นเอง อาจจะเป็นเพราะความเซียนไปปรับเป็น medium ของผมก็เป็นได้ เกมนี้ไม่มี fall damage นะ
ฮะอะไรไม่มี damage นะ
ไม่มี fall damage
อ๋อ
โอ้โห กระตุกว่ะ เหมือนกระตุกโหลดอะไรสักอย่าง
ว่ามึงควรปิดสกายว่ะ
Pilot, your Titan will be ready in two minutes.
โอ้โห โดนระเบิด อาร์คเนต โอ้โห กูว่าอาจจะต้องเกี่ยวกับการปิดสกายแล้วล่ะฮะ อุ้ย
Yeah.
อือหือ ล้มเลย กด Option Video Setting Very fucking low ให้หมด
เอ้ยไอปืน
Apply
ไอปืนพิสตอลในคลิปมึงนี่ทำอะไรได้เนี่ย
ฮะ โห ปรับเป็น low เล่นได้เลย ก็ล็อกเป้า ศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุด แล้วก็กดยิงไปเลย เราไม่ต้องเล็งเอง
ยิงมา
ล็อกที่หัวด้วย
Pilot, your Titan will be ready in thirty seconds.
โอ้ยติด
Pilot, your Titan will be ready in fifteen seconds.
fifteen second ขอบคุณที่เตือนนะฮะ แต่ถ้ายิงไกลกว่าระยะล็อกมันก็ต้องใช้ปืน เอ้ยใช้มือเล็งเอาอยู่ดี
อืม
กระตุกสัตว์อะ ต้องปิด
Titan online.
ต้องปิดฝาปะ
Signal when ready.
แน่นอนนะเกมนี้มันเอามาขับไททันเราก็ต้องเข้าไททันสิ เอ ไอ offline หุ่นจะมี เอ ไอ ติดตัวมันด้วยนะฮะ
ยังไงวะ
ฮะ
หุ่นมันตบหน้ามึงเองได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ตบด้วยตัวเองได้ถ้าเราไม่อยู่ในการควบคุมหรือเราตาย
แล้วถ้าโดหุ่นนะ
โดหุ่นได้ก็ได้ไปเลยต้องใช้เวลา
แล้วถ้าเราโดนมันตบก่อนนะ
ก็ตายไง
มีแบบนั้นไหม
มีนะ โอ้โหหน้าไหม้เลยหุ่น
Warning, health system. Warning, enemy pilot detected on hull. Recommend you dis-
อือหือ
Warning, a hostile pilot is attached to the hull.
อีเจกแม่งเลยอ๋อ Hostile Pilot เกาะหุ่นกูอยู่ไอ้ซ่า
มันเกาะหุ่นกันง่ายๆงั้นเลยเหรอ
ก็แบบเอเลนเยเกอร์ในไททัน
Will be ready.
ตื่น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 เกาะไททันมางั้นทุย
Attack on อ่ะเออ เกาะหลังไททันอ่ะ you know
บอบแล้ว
Reloading fucker fucker bitch bitch bitch
I wanna hear L L เปิดแล้วอ้ำจบมึงเล่นมาเนี่ย
ยิงคนอยู่อ่ะกำลังแหลกได้ที่เลย
ก็หมดความแหลกปุ๊บมึงเล่นอย่างนี้
หมดความแหลกเดี๋ยวก็เล่น โอ้โห frame rate เหลือห้าเหลือสิบสี่ โอ้โหแหลก โอเคฮะ บันทึกลำบากมากเกมเฮียนี่ โอ้ยแหลก ไม่พอบทมันจะเงียบมันก็เงียบไปเลยวะ
อะไรอ่ะ
ยิงกันอยู่ๆอย่างเงี้ยเงียบไปเลย
Acknowledged. Stand by for Titanfall.
To pilot.
เสียงที่เกิดขึ้นยังกระตุกเลย อืม อืมมาบันทึกแล้วแต่คงต้องเกมนี้คงต้องปรับเป็นบันทึกแบบ half size ละมั้ง
โอ้โหมึงยังจะหาอัพใจ
ก็แบบ เอ วี เอ มาก่อนไงก็จะเหลือ สามร้อยหกสิบ พี full size ลำบากกูเหลือเกินนะฮะ โอ้โหระเบิดดีตัวมาเองนะ
เข้าห้องน้ำแป๊บเนี่ย
อืม
โอ้ย
ถามว่าผิดหวังไหมกลับรู้สึกเฉยๆว่ะไม่ผิดหวังไม่ได้ดีใจเวอร์ โจโมดูมไททัน ฮะ ก็กด save ดิ กดไปมันทำไมอุ้ม โอ้พอช่วงหนีแล้วแม่ง frame rate หลุดเลย
Dropship en route. Recommend proceeding.
โอ้โหโดน โอ้โหมี อี เอ็ม พี หมวกด้วย อ๋อพอ เอ็น อี พอหลุดแล้วตายแล้วตายเลยเว้ย respawn ใหม่ไม่ได้
Dropship has arrived. Commencing evacuation.
เกมที่ถ้าผมเล่นเฉยๆผมเล่นได้นะฮะผมเล่นไปบันทึกไปแหลกตายอีกเกมนะฮะ อี แวด อี แวด เฟล จบไปอันดับรองโลกับ Pilot Q สอง Titan Q หนึ่ง Minion Q สิบเอ็ด Dead สี่ โอ้ เกมยากเอาเรื่องอยู่ ก็โอเคครับ จบไปสำหรับ Titanfall Gameplay ระดับแรก สรุปคะแนนกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อี เอ็กซ์ พี อัพไปเลยหนึ่งเลเวล ปิง ปลดล็อก ซี คิว บี Class จบแล้วผม ก็ ไว้มีอะไรอัปเดตก็คราวหน้าครับผม แค่นี้ก่อนละกัน สวัสดีครับ